โดยกราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง สาวแหลมน้อยก็ออกมาทางคุ้มเตาถ่านพี้แหละพี่น้อง ออกมาเอาผักขะแยง ว่าสิเอาผักขะแยงเมือปลูกตื่มใส่อีกพี่น้อง มันห่างโพด แล้วก็บ่ทันมีเวลาออกมา ช่วงหนึ่งก็คาตีดินบล็อก คาอัดอิฐบล็อก แล้วก็บ่ได้ออกมา ช่วงนี้มันก็ได้หลายเติบแล้ว ก็เลยว่าออกมาเก็บเอาก่อน ย่านมันแก่มันหยังหั้นแหละพี่น้อง ก็สิเอาเมือแซมใส่ให้มันหนาๆเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ บรรยากาศงามๆพี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง <laughs> ออกมาผู้เดียว นัดกันกับน้องชายกับน้องไผ่ แต่เพิ่นยังคาอันไปซ่อยทั้งเวียกทั้งแม่เฒ่าคำอยู่เนาะ สาวแหลมน้อยก็เลยมาก่อนจุเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าสาวแหลมน้อยย่านมันหนาวมันค่ำ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นมันหนาวตอนแลงพี่น้อง ก็เลยมาก่อน มาก็พอดีอันพ่อกับบ่าวพามีเพิ่นมาแต่ตลาด อันมีทั้งแม่บุญทวีเพิ่นให้ซื้อสิ้นหมูให้ผู้ละ 2 โลพี่น้องเอ้ย ก็โอ้ย ว่าคือโชคดีแท้ ออกมาพอดีเพิ่นมาแต่ตลาด ก็เลยว่าเพิ่นเอาให้เลยพี่น้องเอ้ย ให้สาวสาแน่ อันสาวสาแม่อันน้องพิมพา แม่เฒ่ากัญญาหั้นแหละพี่น้อง ผู้อยู่ในตู้บ่าวพามีหั้นแหละพี่น้อง ให้สาวสา แล้วก็ให้อันป้าบนแน่ ป้านางแน่ สาวแหลมน้อยแน่พี่น้องเอ้ย คนละ 2 โลพอดีเลย เอาเมือเฮ็ดกินแลงพี่น้อง แล้วก็เอาไว้ตากแห้งแน่ มื้ออื่นพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยต้องมาเก็บผักขะแยง มาเก็บผักขะแยงค่ะ ได้สิ้นหมูนำ ขอบบุญขอบคุณแม่บุญทวีหลายๆเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง เฮงๆรวยๆ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวเฮือนซานพร้อมด้วยลูกหลาน ขอให้แม่สุขภาพแข็งแฮงเด้อแม่เด้อ ขอบมุกขอบใจหลายๆ เฮาก็มาเก็บผักขะแยงก่อน ไปพี่น้อง ไปเก็บผักขะแยงนำกันพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ป้า ทางนั้นเขาป้าบนก็เกี่ยวข้าวแล้ว คือสิแม่นทางอันหนองน้ำทางนั้นบ่อนอันน้องไผ่สาวแหลมน้อยกับน้องชายเพิ่นมาหาอยู่หากินพี่น้อง ใส่เบ็ดก็อยู่นี่ แล้วก็ใส่อันลงดักกุ้ง ดักใส่เบ็ดกบก็อยู่แถวมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นมาใส่ จักหน่อยยามมาไง่เขียดอยู่ เพิ่นก็มาเอาอยู่นี่แหละพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย ชีวิตประจำวันพี่น้อง โดย ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยบาดนี้ ไปพี่น้องบาดนี้ อ๋อ สมงามแท้นี่ ปานบ่อนถ่าย MV เพลงอันพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย งามแท้ๆ ดอกหญ้าตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่อนพ่อป้าบนเฮ็ดนาเพิ่นเกี่ยวข้าวก็แล้วเลย ดีกว่าบ่เฮ็ดอยู่ได้พี่น้อง เพิ่นก็ได้หลายสอบเติบ กับข้าวป้านางเพิ่นก็พอได้ปันกันกินพี่น้องเอ้ย นี่คันแม่นเพิ่นว่าคันมีไถนี่ไถขึ้นมาฮอดพี้เด้อพี่น้อง นานี่ ไฮ่นานี่ ผู้เพิ่นมีรถไถ ไถนี่ ไถขึ้นมาฮอดเทิงพี้ ขอเฮ็ดนำเพิ่น เพราะว่าน้ำมันไหลลงมาตลอด เฮาอัดไว้ เฮ็ดเป็นคันจะดีละอัดไว้ มันก็อยู่อยู่ ก็พอได้กินข้าวย้อนนั่นนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดปีนี้ว่าได้หลายเติบ ได้หลายสอบเติบ มาเก็บผักขะแยงให้พี่น้องเอ้ย ไอ้เทวเพิ่นอยู่นำพ่อเพิ่นมื้อนี้ แต่เล็กน้อยก็เลยออกมา มันก็อยากเป็นดอกแล้วผักขะแยง เอาเมือปลูกกะพี่น้องเอ้ย คันมันเป็นดอกกะเก็บกินเอา หากเป็นดอกกะได้กินผักขะแยงสดคือเก่าพี่น้องเอ้ย คันว่าเฮาตากไว้ผัดเป็นผักขะแยงแห้ง ใส่กะบ่อยากแซ่บปานใดแหละ ตะกี้ใส่เล็บน้อยก็ใส่ผักขะแยงแห้งเมือตากไว้ อันนี้ก็เมือปลูกไว้ เป็นดอกก็ตัดออก ได้กินผักขะแยงสดคือเก่า เบิ่งมาเอาแถวหนองบ่อนควายเมบนี่มันจะงามพี่น้อง เอาตัวใกล้ๆหนองนี่แหละ โดยพี่น้องเอาผักขะแยงกับบัดนี้พาตะ คันแม่นคือแถวบ้านสาวแหลมน้อยมีปิงเด้พี่น้อง <laughs> คันมีหนองควายเมบแล้วมันมีปิง ควายอันปิงมานำควายเด้ ควายมันลงบึงลงทามแล้วมันจับมานำควายแล้วก็ไปลงหนองใดมันก็เหี่ยใส่หั้นนะพี่น้อง เก็บผักขะแยงมาปลูกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาอยู่บ่อนมันงามแหละ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย มาเก็บผักขะแยงก่อนมื้อนี้ แลงมาผัดสิหนาวเด้มื้อนี้ ลมหนาวส่ง งามอยู่ มันอยากเป็นดอกบ่ล่ะแก่ เอาโต หาเลือกเอาโตมันเขียวมันนั่นพี่น้องเอ้ย ว่าผักขะแยงนี่ บ้านสาวแหลมน้อยหั่นอึดพี่น้อง บ่มี ได้ซื้อ บัดอยู่นอกบ้านเป็นบ้านอื่นผัดมีพี่น้อง มันเป็นนำดิน เอาไปปลูกกะบ่แม่นเพิ่นสิออก เพิ่นบ่แม่นเพิ่นสิแพร่ลูกแพร่ออกแม่แพร่ลูกนั่นคือ <laughs> บ่แม่นเพิ่นสิแตก โอ้ ปลูกกะบ่เกิดพี่น้องเอ้ย ปลูกพอได้แต่กินบัดแรกกะ ในมันก็แก่แก่แล้วก็หล่นใส่คือกันครับ ปีต่อมาก็บ่มีคือเก่าบ่เป็นคือเก่า มันเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย ผักขะแยงกับยานาง ยากสุดอยู่ผ่านสะเดมน้อย แต่เป็นบ่อนที่แบบเฮ็ด ไร่เฮ็ดนาน่ะได้ เฮ็ดนาแล้งนาแซง ได้ บ่อนอื่นผัด ทางขึ้นไปทางเทิงบ้านสะแลมน้อยบ่ได้เฮ็ดนาเฮ็ดได้แต่นายามฝน ก็บ่มีเซบ่มีน้ำชลประทาน ทางบ้านสะแลมน้อยน่ะเฮ็ดนาสองเทื่อ พอได้กินข้าวกินน้ำ ลูกเอาตัวมันน้อยพี่น้อง เอาลูกเอาโกตัวมันน้อยแหละ ตัวมันน้อยกับตัวมันบ่ทันงามแก่ เอามาปลูกใส่คุใส่กระถางเงี้ยก็พอได้เก็บกินอยู่เลยพี่น้องเอ้ยแบบ ถึงมันสิออกดอกกะตัดกินอยู่หั่น ประมาณมันบ่ตายพี่น้อง คันมันออกดอกนั้นก็ออกอยู่ออกดอกแต่ว่ามันก็ได้กินผักขะแยงสดคือเก่าพี่น้องเอ้ย คันว่า เอาบ่ปลูกผัดกินผักขะแยงแห้ง กับได้ซื้อพี่น้องเอ้ยบ่ไหวเลยพี่น้องให้ซื้ออะไรก็ได้ <laughs> กินผักขะแยงเฮาปลูก ก็ไข่อยู่ บ่ได้ซื้อ จังไดยามแล้งนี่บ่ได้มีเลยแถวนี้ก็ หาเก็บอัน ผักขะแยงนี่ใส่ก็บ่มีนอกจากซื้อแล้วบัดนี้ ซื้อก็บ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ยเงิน สะลำน้อยแฮงบ่สู้ซื้อ ซื้อแฮงสิบ่มีพี่น้องเอ้ย มันเฮาประหยัดปลูกกินแม่นหยังก็พอเก็บใส่ ย้ายไปทางนั้น ผักขะแยงก็บ่ได้อึดดอกพี่น้องหลายหลาย ขึ้นไปทางเทิงผู้แฮงหลาย เดี๋ยวมาเก็บมาวางทางนี้ ตัวมัน ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเลย ไปปลูกใส่เทื่อก่อนเก็บเมื่อก็หลายอยู่ผัดปลูกคือว่าที่อยู่บัดเลยผัดว่าคือบ่ได้ที่ ปลูกบ่ได้เบิดซ้ำเทื่อก่อนนี่ แบ่งไว้กินแหน่หลุด เผื่อมันนั่นใส่ตู้เย็นไว้กินแหน่ว่ะ เผื่อผักขะแยงติด เผื่อผักขะแยงใหญ่ผัดว่า มันลดห่างบัดนี้ ทำอิดย่านว่ามันถี่โพด เก็บไปใส่หลายๆ ไปน้ำเต็มโลด แล้วน้องไผ่สะแลมน้อยนี่ย่านทาแม่เฒ่าคำออกมาพุ้นแหละ ย่านมาส่งเราเลยบ่จัก อยู่เพิ่นก็หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ก็พอได้กินอยู่ อาหารธรรมชาตินี่ หากบหาเขียดกิน ยามฝนเพิ่นก็หาก้าน ยามนี้ก็ยังพอได้กินอยู่ หา จังหน่อยแล้งไปจังหน่อยน้องไผ่สะแลมน้อยขุดเลย ขุดกะปูขุดเขียด พอได้เมือคั่วกินกะปู เพิ่นมักคั่วกิน เมือป่นเมือแจ่วกินเลยพี่น้อง ก็บ่ได้ซื้อ ยามเฮาซื้อเฮาก็จั่งซื้อพี่น้องเอ้ย ยามหาได้ก็หาเอาอาหารบ้านเฮา หากินไปแบบวิถีชีวิตมันแนวนี้พี่น้องเอ้ย แล้วหน่อยก็หาขุดกะปูขุดเขียด หาก้านเขียดมะแดงน้อย เขียดน้ำเต้า ก็ได้หมกแล้วมันหาเมือแล้วก็หมกมาอ่อมมาแกงกินเลย มันหาเบิ่งบ่อนมันบ่อยากแก่ปานใดหั้นแหละพี่น้อง บรรยากาศก็สิแลงๆ เลยบัดนี้ พอไอ้เทวก็ไอ้เทวนึ่งข้าวถ่าอยู่เฮือน ขึ้นมาเบิ่งทางเทิงพี่น้อง แค่สะออนบ่ได้อึดผักขะแยง บ้านสะแลมน้อยผัดอึดอึด บ่อนบ่อึดก็บ่อึดแต่แท้ อันนี้ก็ได้หลายแต่แท้ สะแลมน้อยอยู่บ้านแต่กี้ ไปเข้าโฮงเฮียนอยู่บ้านอื่น แล้วก็เก็บเมือพี่น้องเอ้ย เฮียนางนะ เก็บเมือเทื่อละถุงยางบางใหญ่ แล้วก็เมือห่อใส่ใบตอง แม่สะแลมน้อยเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัด ห่อใส่ใบตองไว้ กุ้มได้บักเฮิงพี่น้องเอ้ย เพื่อนอื่นก็เขาก็มาขอนำก็แบ่งให้พี่น้อง เพราะว่ามันบ่มี แต่กี้นั่นบ่มีฮอดผัวมาขายพี่น้อง แต่กี้ เขาก็บ่ฮู้แนวขายคือสมัยคุมื้อนี่ เพิ่นพัดไปตลาดแล้วเขาซื้อมาขายพี่น้อง มัดละ 2-3 พัน และผักขะแยงก็ได้ แต่กี้นั่น สาวแหลมน้อยน่ะไปโรงเรียนก็เก็บเลย คนอื่นน่ะอาย คนอื่นน่ะบ่ได้เข้าป่าเก็บผัก เก็บยานางนะพี่น้อง อายผู้บ่าวลางคนก็ <laughs> สาวแหลมน้อยน่ะบ่ได้อาย ไปกับหมู่ หมู่ที่เฮียนนำกันอีกผู้หนึ่งนะ เก็บเลยเก็บเข้าป่าแบบนี้เลย ป่าใกล้โรงเรียน เก็บเอาแล้วก็ใส่ถุงยางบักใหญ่เมือ เมือเฮือนแล้วก็แม่เพิ่นก็ล้างแล้วก็เก็บเป็นใบซ้อมๆ เข้ากันแล้วก็เพิ่นก็ล้างเข้าตู้ใส่ใบตองห่อ มันสิเฮ็ดให้มันอยู่ได้ดนพี่น้อง ห่อใบตองไว้ บัดอยากแล้วก็เอาออกมากิน คนอื่นมาขอก็เอาให้เขา แบ่งกันกินหั่นแหละพี่น้อง แต่กี้สาวแหลมน้อย ผักขะแยงคือกัน สาวแหลมน้อยยังเฮียนอยู่บ้านกะมื้อใดพักกะชวนกันกับหมู่ หมู่ที่เฮียนนำกันนั่น รุ่นเดียวกันน่ะมีสองคนพี่น้อง กะหั้นเขาออก เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ หลายคู่หลายคนเนาะ เพื่อที่จบ ม.7 พี่น้อง เขาก็ออกนำนี่ ก็มีหมู่อีกผู้หนึ่งอยู่บ้าน แล้วก็ไปเก็บผักขะแยงกะพากันไปบ้านอื่นพุ้นแหละพี่น้อง ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปนำกัน แล้วก็ไปเก็บเอามาใส่กระสอบมา แล้วก็เอาไปซำใส่ไฮ่นาไว้นี่ แล้วก็แบ่งกันแถวคุ้มนั่นนี่ ยามผู้บ่มีเพิ่นก็มาขอเอาพี่น้องเอ้ย ก็แบ่งให้เลย คนอื่นเขาเจ้าบ่ได้ไปเอาหั่นนะพี่น้อง แหลมน้อยก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ มีแต่สิเมือก่อน ค่ำเลยพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ว้าโต ทางนี้ก็ทางขึ้นเมือเถียงเขาน้องลาตีตะกี้พุ้นแหละ เขาซาซาอยู่หั่นแหละ สิพาขึ้นเมือทางนี้ บัดนี้เมื่อกี้นี้ย่างบุกป่าลงมา ย่านค่ำเลยเมือก่อนพี่น้องเอ้ย น้องเทวพาอยู่กับพ่อเพิ่น เพราะว่ามันมีน้ำตลอดปีอยู่นี่พี่น้อง น้ำมันลงมาแต่ไสก็บ่ฮู้ เป็นตาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาได้ยามฝน แต่ยามแล้งนี่ก็บ่มีนะพี่น้อง น้ำทางเทิงมันบก อาจสิมีห้วยมีฮ่องมาแต่ไสแล้วบ่ฮู้ คันน้ำในนี่ก็มีแต่ในหนองสระ อันนี้มันล้นออกมา ยามแล้งมันบกก็บ่มีน้ำแล้ว อันนี้ผัดมีตลอดได้ จักมาแต่ไสนี่ กำลังสิเมือก่อน ทำอิดว่าสิถ่าเขาน้องไผ่กับน้องทรายบัดนี้ มันสิค่ำพี่น้อง มันหนาว จุเพิ่นถัดคาเวียกทางนั้น เพิ่นอยากมาหานำ <laughs> อยากมานำกันเพิ่นว่า นี่บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย ขึ้นมานี่ไปฮอดหนองสระ ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย ออกมาก็เห็นแต่สาวๆอยู่ ทั้งหน้าผู้ทั้งตู้ปลาบุญผู้ แล้วก็ลูกปะนางคาบาสุก น้องสะตัวนี้ผัดน้ำใสเลยพี่น้อง น้องใกล้เทียงคาปลาบุญผัดขุ่น สองน้องทั้งนี้น่ะใส ปลาบุญเพิ่นก็ไปอันนั้นบ่เห็นเพิ่นซ้ำ ไปเอาหลานเพิ่น บ่มีผู้เอานี่แม่ บ่อยู่เจ้าดวงบ่อยู่ ปะนางเพิ่นก็เมื่อเสียหญ้ามื้อนี้ ค่ำเลยเพิ่นออกมานี่ เป็นหนึ่งข่าวออกมาเลย กลางเว้นเพิ่นเมื่อเสียหญ้าลูกชายเพิ่นเผาเตาถ่าน น้องน้ำน้องนี่ขุ่นน้องนี่ มะกอกปีนี้คือบ่ คือบ่เห็นเป็นหมากหรือเป็นอยู่ปะจ๊ะ มะกอกตัวเชียงเก่าไว้เกษานี่ บ่ได้มาเฮิงเติบเลยพี่น้องมาอัน ช่วงหนึ่งก็หอกบ่ได้ถ่ายคลิป ป้าพอดีสอดขึ้นมานี่บน ตูบเก่าไว้เกษานี่แหละนี่ป้าตัว มากเบิดแหละทางนาทางนะ มะกอกนี่พี่น้องผู้ กำลังเป็นหมาก ก็มะกอกกกเดียวนี่ผู้ป้าตัว หาก็เคยมาพี่น้องผู้ คอกแบ่บ่อันนี้ คอกแบ่เพิ่น
คอกแบะคอกแบะบ่ได้นอน
คอกแบ่ของแบ่บ่นอนไปนอนใส่ชานอนตะลาง มันหมักนอนอยู่พุ่นเลย ป้าเพิ่นเกลือเป็ดซาซาสบายดีเด้อ โอ้พี่น้อง ป้าลายลีเนาะ มีแต่ตัวผู้ ทั้งตัวผู้ตัวแม่มีแต่ตัวใหญ่ๆผู้
ตัวแม่สาม
แม่สาม
โต ตัวนี้เจ้าแม่จุ่มหน่อย
นี่จังหน่อยกระโปรงปีกแล้วนี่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 สองสามตัวนี่
ให้กันเลย2 อาทิตย์อาทิตย์ที่สามที่เขาแล้ว
โอ้วิลุยอยู่นี่ฮะ อ้วนคือยังนี่ตัวน้อยๆนั่นก็ได้ ทางนั้นน่ะกำลังเบาะบ่นั่นน่ะ
แม่น่ากระโปรงเมื่อเช้าเนี่ย
ป้า กระโปรงเศร้านี่พี่น้อง
13โต
มีแต่หาแนวปกคักๆและหนาวแนวนี้
กับบริปกคักแล้วแบบนี้นะมันอะไรมันกับแม่มันตุ่มเอา
ให้อยู่มันมีแม่มันเนาะแม่มันตุ้มเอา
มันแดดแล้วก็เอาเสือมาปกบัด <laughs>
ป้าตัวได้ไว้เลยเนาะหากมาอยู่นี่ไข่เลย <laughs>
ใครแล้วเลี้ยงอยู่แต่พุ่นอะไรมันใหญ่แล้วมันใคร
แล้วมาพี่บ่มันนี่
แม่
ป้าดูทางนั้นเพิ่นกำลังนึ่งข้าว มาเก็บผักกะแยงกันเลยกายขึ้นมาพี่โซดขึ้นมาเลย
อ่า
ผักกะแยงมาปลูก
ลัดมาทางพี่ฮะตายแล้วมัน
แม่น เอ้าไปไก่ไปซับเป็ดแล้วบัดนี้ เขาไอ้กัญญาไปใส่ไปมาทันยันมาบ่
ยังบ่นะแต่โรงเรียน
ยันพ่อเพิ่นกำลังไปหับบ่
บอกว่าน่าก็เมื่อเอาเพิ่น
เพิ่นกำลังกองฟืนเนาะ
ถมมาก็แล้วต้องหัน
มื้อโทรมากันแล้ว เฮาก็สิเมือก่อนบัดนี้ก็ได้ เมือก่อนเด้อ
โดย
เมือก่อนบัดนี้ มาแว่เบิ่งซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ป๊าด ตัวทั้งแบ้ทั้งเป็ดทั้งไก่เต็มอันเนี้ย สวนผักก็มีเนาะทางนี้เนาะ
มี เขาอันบ่งามได้ผักเขาน่ะ
โอ้ อันนี้ผักก็มี โอ้ย พอได้เก็บกินอยู่ดอก ส่ำนี้ก็ได้
ผักบัวหัวได้ค่ะ มันบ่งาม
ผักบัวหัวบ่
แม่
อันนี้ตัวนี้นี่สิงามอยู่นี่
ตัวนี้น่ะปลูกใหม่ มันก็ขึ้น
สิงามอยู่ดอกตัวนี้
ยังบ่ทันได้โหด
เอาขี้ถ่านใส่จักหน่อยมันก็เกิด
บ่อนบ่อนนะ บ่อนขี้ถ่านเราได้ยังไงเนี่ย มันละ
อันเด้มันก็เขียวอยู่ได้หา มันหัก มันยังน้อยซื่อ
ๆ บ่หอมป้อมข่อยว่านะ ตั้งแต่ข่อยมาอยู่มันหักเฮ็ด
มันเป็นนำในมัน ยันว่าในมันเก่า
เห็นสองกก
ของเฮานาน บักหลายๆ หนึ่งเกิดนะ จนถี่โพดพู้นแหละ อันเด้ได้เก็บกินเลยนี่ จังไรผักแพวผักหยังคำแนวหากระปุก
เออ ผักแพวได้กินอยู่แล้ว ผักบัวนั่นใบผักใหญ่ ผักบัว
มันเป็นน้ำมันนั่นผักหั่นแหละ
บัวหัวมันก็ใหญ่
บัวหัวบ่
แม่น ผักบัวหัว
พอได้เก็บกินอยู่ดอก ส่ำนี้ลิใส่แจ่วนะ พี่ตัวนี้พี่มันสิงาม มันเขียวอยู่ มันหักยังน้อย
ว่าสิไปซื้อผักบัวเลยแล้วมาปลูก
ปลูกดำโลหนึ่งสักสิกิน ป้า มากล้วยเพิ่นเนาะนั่นน่ะ กล้วยน้องลาตีบ่นะ คือเครือใหญ่แท้
แม่น เพิ่นเอาเมือแล้วได้เครือหนึ่งเลย ยัง
เพิ่นเอาไปให้เฮา ให้คอยอยู่หวีหนึ่ง
สุกแล้วบ่
เทวกินเบิดเลย เทวเห็ดป้า ตัวนี้กล้วยทานีบ่ มันคือน้อยจ้ะ
กล้วยทานี อันนี้มันบ่ตึง ถือต้นบ่
ตัวนั้นน่ะคักอหลีเนาะ หมากบักใหญ่พุ
เออ ได้ แก่ สามหวีตัวนี้นะ ตัว
แก่เลยได้หาตัวนั้นน่ะ บักใหญ่ๆ นั่นคืออันนั้นน่ะป้า
แปดหวีบ่ได้เครือเมื่อกี้นี่ มันหัก มันกลน
มันจนหักเนาะ
มันสุกคาเครือ แล้วบัดนี้มันทำมาแบบว่าล่มเพิ่มลง
เออ โอ้ แบ้ก็มีตัวใหญ่ ซื้อผ้าเนาะตัวนั้นเนาะ
แม่น
นึกว่าสิได้สองตัวพุ่นมาจักหา
จังว่า
ตัวนี้ก็ตัวแม่บ่ สีแดงอันนี้นะ
ตัวแม่เบิดสาม
ป้า สี่ตัว ตัวสะออน
ตัวเดียว
บัดมันออกลูกนี่ป้าตัวสะออนเฮา <laughs> คันแม่นมันออกสองโตสองโต อ้าตัว ปีละสองเทื่อผู้มันได้ลูกนะ
มันบ่มีตัวผู้เซิงมัน
อ้าว บ่ได้
ตัวผู้มันพันยังน้อย มันยังเซิงบ่
แบ้เขาแถวนี้เลยจ้ะ หากมันไกลกันเนาะ มันบ่มาเนาะ
มันบ่เคยไป
แบ้เขาสาวเพ็งหั้นนะ อันตัวหน้าเฮือนแม่จอยขึ้นไปหั้นหลายหลาย
เอา เพิ่นบ่ได้ไป
มันหักไกลเนาะ เฮาพัดเลี้ยงแต่แถวนี้เนาะ เราพัดผูกเลี้ยงแถวนี้ ว่าตัวผู้พี่น้อง กองไว้มื้ออื่นว่าสิจูดนี่นะ
แม่น มื้ออื่นว่าสิจูด
มื้ออื่นเพิ่นสิจูดนะพี่น้องเอ้ย
สวนผักข่อยตัวนี้ก็หาก็สิเริ่ม
เจ้าสิปลูกในนี่บ่ผักนะ
แม่น
เฮ็ดฮั้วอ้อมในนี่
อ้อมในนี่แล้วมันจัง
อ้อมนี่แล้วมันจังไกล หดผัก หดถ่านนำ <laughs> มีแต่สิเมือก่อนบัดนี้
คาลักอันนี้มานี่ มานี่ไปหันโคก
เออ พอดีเบิดเนาะ พุ่มน้ำคลองตัวนี้เนาะ พันลงเบิดไปจูดแล้วบัดนี้
บ่แลงก็สิปล่อยไฟใส่
มื้อแลงนะว่าสิปล่อยไผ่ใช่นะ <laughs> พ่นไผ่ใช่มันได้มื้อแลงนี่มันใหม่ เมื่อก่อนบัดนี้ เมื่อปะซะก่อน ป้าตะ เพิ่นสิปลูกผักใช่นี่พี่น้องเอ้ย มีอยู่ได้หอมป้อมนะเอาอยู่บ่ ลายเขาซื้อมา ปันนั่นปันน้องลาตีนี่ปันน้องไผ่นี่ให้ไม่เท่าค่ำนี่ เกิดคักคือยังนี่ แนวในมันยังใหม่ๆหนึ่ง โหมาแล้วโห ถ้าแรมจนสิเมื่อแล้วเพิ่นจังมา <laughs> โอ้ย ลูกกกกันนั้นโห
เอามานี่เป็นยังไง
น้องชายกับน้องสะใภ้มาเลยสบายดีเด้อทั้งสอง
โดยสบายดีเด้อ
<laughs> สบายดีพี่น้องเอามาพี่เอามาพี่
ของอันอยู่บ่
ของป้านางน้ำพอดีถือเมื่อให้ลาเลย แต่เล็มน้อยมานานได้พักขี้เล็กเมื่อน้ำพี่น้องเห็นมันงามก็เลยเอามึงเนี่ยนี่
เมื่อออมใส่หมูบ่จ้า
เมื่อออมเสมูไปจักนี่ <laughs> เก็บไว้ตั้งแต่ก่อนลงไปเก็บอ่ะนะ
สบายดี
หากออกมาบ่
มาหนีบ่ก็มา
ถ่าแต่หึงจะมาไปเก็บก่อนซะ
ก็ติดต่อค่ะ
เขาว่ายามนี้มันสมโอ้ยบ่เป็นหยังดอกหาต้มหลายๆเถื่อพักขี้เล็กนะ เขาเก็บไปขายกะเขาก็ยังเอาไปต้มขายกะ
บ่ได้บ่กันหลายเนาะ มา
หาไป <laughs> เฮ็ดของป้ารุดเลยบาดนี้
เสียเมื่อแซมใส่ตัวเก่าบ่
เอาไปแซมใช้ให้มันหนา ไปเที่ยวแห่งถาดแล้วประจักปาน
ผักกะเพราอยู่พุ่นก็หลายเลยเนี่ย
กับว่า
แต่หนาเฮือนเบาๆหั่นแหละ
บ่สิเอาเอง สิเอามาปลูกเอง
มันเกิดเองมันเนาะ
มันเกิดเองนะหันมีในมัน
โอ้ของปานางนำบ่
ของข่อยมีกกน้อยนะข่อยก็เลยลกเอาของปะนางทงหนึ่งกูละ2 โล
สี่โมง
สีหมู
พอดีได้ออมใส่ผักขี้เหล็กเนาะ
โอ้สิพักขี้เล็ก
เออมาแล้วก็อัมเบะเมื่อก่อน
มันบ่ได้ใส่อันนั้นบ่เดี๋ยวนี้บ่ใส่ลงใส่เลงบ่
บ่
บ่มีเวลาไปยาม
จะมาฟูกัดเบิดแล้วเนาะใส่กัน
เอาเมื่อยิบอยู่ช่วงหนึ่ง
ยิบแล้วเหรอบ่
แล้วแล้วขาดอะไรเดียว
จะเห็นยังนั่นนะ <laughs> เห็นอยู่ลงอยู่
สิปัน
สิปั่นแล้วบัดนี้
อ๋อทำความสะอาดแล้วที่ดินเขาหู
กินข้าวหูทำข้าวสาเนี่ยบ่ซื้อ
เอามาเลยไหม
มันยังแหละนั่นนะ
โอ้ยเบส
เอาไปเชื่องไว้ในหันบ่เบ็ดนะ
ยันคนเอาเนาะ บางทีมีคนบ่อยากเห็น
บางคนบ่อยากเห็นให้เขาเอาใส่ให้เขาใส่นี่
เอาอีนี่เลย เขาเห็นว่าเมื่อยอย่างเนาะเพิ่นเล้านะเมื่อคืนตอนเช้าก็ตื่นมาใส่อีกผู้เดียว
พอดีซ้ำเบ็ดกบเนาะ
ไม่กบแหละ
คันน้อยคันเบ็ดอันนั้นเพิ่นเห็นใหญ่กว่านี้แหละ
แล้วแต่ผู้หมักหมักนั่นแหละ
เออมานกบอยู่เนาะไปขุดขี้คือบ่ไปขุดขี้เดือนนะ
มีแล้วหาบ่ได้ไปใส่
ได้อยู่เลย
คุณลองมึงได้หลายอยู่
ปัด
ไปขุดในที่ใด
ผู้ทางเคยถาม
ไม่เคยไม่เขาข้าม
คุณในป่ายุงกินกันเบิด หากบ่ทันไปใส่
นี่ก็สิเมื่อก่อนบัดนี้บายเมื่อนะสิเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้สิไปใช่
แม่นี่แหละ
บ่เมื่อไว้ไปค่ำเลย
เขาสิมานั่งใต้คลิป
สิมาตัดคลิป
เอาไปนั่งเออเราอยู่พูดบอก
แล้วเมื่อเสียหญ้าเสียสีหมูเขามือให้เราใส่ตู้เย็น ป้าไปนะเออไอ้นา
น่าลองสักน้
ไป บัดนี้ก็สิขอโตเมือก่อนพี่น้อง บัดนี้มันค่ำแล้ว ไอ้เทวแชทบอกพ่อไอ้เทวนึ่งข้าวถ่าแหน่เด้อ ของกินน่ะมีแล้ว หัวได้ซี้นหมูเด้ ก็เลยแชทบอก
<laughs> บอกแนวกิน
<laughs> จังนั้นเขาสิกะล้นว่า ย่านเขาอยากเข้าบ้านธาตุซื้อไข่ซื้อหยังหั้นนะ ก็เลยแชทบอกว่าซื้อ อย่าซื้อเด้อ ว่านึ่งแต่ข้าวถ่า
ใส่อันนี้ก็แซ่บเด้เนาะ
แม่น
ผักอันซี้นหมูเนาะ
เอาผักขี้เหล็ก หนังมันแหละอ่อมใส่
หนังก็ได้
หนังก็มี
บ่าวสุกเพิ่นเฮ็ดถ่านถ่าแม่เพิ่น แม่เพิ่นเข้ามืด
ละดุใดละสาวผู้เดียวละ
สาวผู้เดียวสองเต้า <laughs> สงสัยอยากได้เมียแล้วบ่จัก
หาเงินแต่งเมียจ้ะ
อ้าว มื้อหน้ากลับไปอยู่
อันหาเต้าก็พอแล้วแต่งเมียนะ
หาเต้าอะ
แต่ว่าบ่ได้กินผมเพื่อเนาะ มันก็ได้อยู่ แต่ว่าเพื่อสิได้เนาะ
ต้องตัดฟืนมาไว้หลายๆ เผาเทื่อละสองพุ้นได้
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นรถเพิ่นเองได้ รถปะบนเนาะ
ก็แก่เองเนาะ มีแต่ขับไปแก่แล้วแหละ
แม่น
ว้า เตาหนึ่ง 30 สอบ
ได้เลย เพราะว่าช่วงนี้ถ่านเป็นราคานี่
สอบ 40
อยู่เฮือนก็
10 สอบก็ 400,000
ไหมเบิด
โตมันก็ล้านปลายเตาหนึ่งคันได้ คันตัดเอาเองเนาะ เฮาบ่ได้ซื้อหั้นนะ
แม่น แต่ว่าเฮาบ่มีรถนี่ก็ โอ้ย บ่ได้ดอก
มันก็เสียค่าแก่
เสียค่ารถ เสียค่าผู้ขับอีก
เสียค่าผู้ขับนำเนาะ คันผู้บ่มีผู้ขับ ไป บัดนี้เมือก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ
สบายดี
สบายดีเด้อ
เมือก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว